Law Senate Podcast รอฟัง รอดู วุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้าสู่รายการ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดูวุฒิสภา สำหรับใน อี พี นี้ ทางรายการขอนำเสนอองค์ความรู้เกี่ยวกับ ร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง พศ ที่สภาผู้แทนราษฎร ลงมติเห็นชอบแล้ว จากเอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ซึ่งจัดทำโดย สำนัก กฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เราไปเริ่มจากความเป็นมาและข้อมูลเบื้องต้นของร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง พศ เสนอโดยคณะรัฐมนตรีต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สอง ครั้งที่ สามสิบสอง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครั้งที่ สามสิบหก สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมเห็นชอบให้นำร่างพระราชบัญญัติทำนองเดียวกัน อีกจำนวนสองฉบับ ของนางมณพรเจริญศรีกับคณะ และนายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิกับคณะ ขึ้นมาพิจารณารวมกันไป
โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่หนึ่ง รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง พศ ทั้งสามฉบับพร้อมกันไป โดยถือเอาร่างพระราชบัญญัติของคณะรัฐมนตรีเป็นหลักในการพิจารณา
สำหรับวัตถุประสงค์และเหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง พศ มีจุดมุ่งหมายสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรม และพัฒนาการขนส่งและโลจิสติกส์ รวมทั้งการเชื่อมโยงเครือข่ายคมนาคมอย่างไร้รอยต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรางของประเทศ ให้มีโครงข่ายที่สมบูรณ์ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ
เชื่อมต่อระบบการขนส่งทางรางกับการขนส่งระบบอื่น และประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งการส่งเสริมและพัฒนาให้เกิดกิจการขนส่งทางรางขึ้นในระดับประเทศและในระดับภูมิภาค อย่างมั่นคงและยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว ประหยัด และปลอดภัยในการเดินทาง
สมควรมีกฎหมายที่กำกับดูแลกิจการขนส่งทางราง เพื่อให้สามารถยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมการขนส่งทางราง การบริหารจัดการการขนส่งทางรางอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับการพัฒนาการขนส่งรูปแบบอื่น ๆ ให้เป็นโครงข่ายเดียวกันอย่างสมบูรณ์ จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ สรุปสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้วกำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายการขนส่งทางราง ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานกรรมการ มีหน้าที่และอำนาจในการกำหนดนโยบาย และแผนพัฒนาการขนส่งทางราง เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ โดยให้มีความเห็นของคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบก
ประกอบการพิจารณาไปพร้อมกัน และเสนอแนวทางในการเชื่อมต่อการขนส่งทางราง กับการขนส่งอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนพิจารณาและให้ความเห็นชอบ มาตรฐานการขนส่งทางราง เสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
กำหนดให้การประกอบกิจการขนส่งทางราง เป็นกิจการที่ต้องได้รับใบอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และกำหนดให้ใบอนุญาตประกอบกิจการขนส่งทางราง มี สาม ประเภท ได้แก่ ใบอนุญาตประกอบกิจการรางเพื่อการขนส่ง ใบอนุญาตประกอบกิจการเดินรถขนส่งทางราง และใบอนุญาตประกอบกิจการรางเพื่อการขนส่ง และการเดินรถขนส่งทางราง
การกำหนดอัตราค่าโดยสาร ค่าขนส่ง ค่าใช้ประโยชน์จากราง และทรัพย์สินที่จำเป็นในการประกอบกิจการขนส่งทางราง และค่าบริการของผู้ได้รับใบอนุญาต ต้องเหมาะสมและเป็นธรรม แก่ผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ และต้องสอดคล้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจ และประเภทของการให้บริการ
กำหนดให้มีคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุ และอุบัติการณ์ มีหน้าที่และอำนาจกำหนดหลักเกณฑ์ การสอบสวนอุบัติเหตุ อุบัติเหตุร้ายแรง และอุบัติการณ์ เพื่อป้องกันมิให้เกิดเหตุทำนองเดียวกัน
กำหนดให้ผู้ประจำหน้าที่ที่จะต้องได้รับอนุญาต หรือมีใบอนุญาตได้แก่ พนักงานขับรถขนส่งทางราง พนักงานควบคุมรถขนส่งทางราง โดยผู้ประจำหน้าที่ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานและข้อกำหนดทางวินัย
สรุปประเด็นที่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร
ประเด็นเกี่ยวกับองค์ประกอบของคณะกรรมการนโยบายการขนส่งทางราง ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าควรให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ เนื่องจากการขนส่งทางราง ถือเป็นนโยบายระดับประเทศ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่า ควรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เนื่องจากสามารถประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางพศ
เนื่องจากจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางรางของประเทศ ให้มีโครงข่ายที่สมบูรณ์ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ เช่นเดียวกับนานาประเทศที่มีการพัฒนาด้านการขนส่งทางราง
การกำหนดอัตราค่าโดยสารแบบเพดานสูงสุด เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้ไม่ต้องจ่ายค่าโดยสารเกินกว่าอัตราที่กำหนดนั้นยังคงไม่มีความชัดเจน รวมทั้งระยะเวลาการทบทวนอัตราค่าโดยสารที่กำหนดไว้ทุก ห้า ปี อาจนานเกินไปเมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของต้นทุน
สรุปความแตกต่างในประเด็นสำคัญของร่างพระราชบัญญัติในขั้นรับหลักการ กับร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้ว
เปลี่ยนแปลงสัดส่วนขององค์ประกอบของคณะกรรมการนโยบายการขนส่งทางราง จากเดิมที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานกรรมการ ปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นรองประธาน และกำหนดให้ปลัดกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ปลัดกระทรวงมหาดไทย และปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
กำหนดห้ามผู้ได้รับใบอนุญาตโอนสิทธิตามใบอนุญาตให้แก่บุคคลอื่น เว้นแต่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายการขนส่งทางราง
กำหนดให้ผู้ประจำหน้าที่ต้องมีใบอนุญาต อยู่กับตัว และต้องแสดงต่อผู้ตรวจการขนส่งทางราง เมื่อขอตรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้ผู้ประจำหน้าที่สามารถแสดงใบอนุญาต โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีการอื่น ตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง
กำหนดให้บรรดาโครงการเกี่ยวกับการขนส่งทางราง ที่ได้เริ่มดำเนินการไว้ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ และยังไม่แล้วเสร็จ ให้โครงการดังกล่าวดำเนินการต่อไปตามเดิม เว้นแต่คณะกรรมการนโยบายการขนส่งทางราง จะมีมติเป็นอย่างอื่น และหากเกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ให้คณะกรรมการพิจารณาโดยคำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นประกอบ และกำหนดให้เหมาะสมกับข้อเท็จจริงด้วย
ในส่วนผลการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ สาม นั้น มติในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ สิบสี่ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่ สาม เห็นชอบด้วยกับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ โดยมีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียง ไม่เห็นชอบ ไม่มี งดออกเสียง หนึ่ง เสียง และไม่ลงคะแนนเสียง เจ็ด เสียง
หากท่านผู้ฟังต้องการศึกษาข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติม สามารถศึกษาค้นคว้าได้ที่เว็บไซต์วุฒิสภา ในส่วนของฐานข้อมูลเอกสารประกอบการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
เอกสารประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง พศ อ พ ที่ สิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Law Senate Podcast Law ฟัง Law ดู วุฒิสภา ส่วน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจอย่างไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube รู้ช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast รอฟัง รอดูวุฒิสภา สวัสดีค่ะ